วันนี้เราจะมาดูน็อตไทเทเนียมนะครับ ของเพิ่งเข้ามา ก็จะมาให้ดูกันนะครับ ว่ามันมีแบบไหนบ้าง ก็แบบที่เข้ามานะครับ ตอนนี้ น็อต จานดิสนะครับ ใส่ P6 CBR อะไรพวกนี้ MDX อะไรเงี้ย อันนี้หัวหกเหลี่ยมนะครับ มันเป็นไทเทเนียมนะครับ ซึ่งยังไม่ทำสีอะไร มันก็เหมือนน็อตธรรมดาทั่วไปนะครับ ไทเทเนียมแท้นะครับ พอทำสีแล้วเราจะทำเป็นสีทองเนี่ยนะครับ อันนี้ใส่ประกับปั๊มบน ประแจทองนะครับ ประแจดาวอะไรเงี้ย อีกตัวหนึ่ง สีม่วง มันไม่ได้กลึงมานะ มันเลยมีรอย กลึงไม้ไม่ค่อยเนียน ต้องไปเก็บใหม่ อันนี้เป็นแบบ ใช้ประแจดาวขันนะครับ ผมว่าน็อตแบบนี้มันรับแรงดีครับ ขันหัวไม่ค่อยรูด แจ่มครับ แล้วถ้าคนชอบเนี่ยครับ ทรงมัน ยาวเท่ากันนะครับ กับตัวนี้ แล้วนี่ก็เป็นน็อต เบอร์10นะครับ หรือ M6 นะครับ มียาวเยอะนะครับ แต่เอามาดูแค่นี้ก่อน พวกนี้มันจะมีแบบขันนอกอย่างเดียวก็มีนะครับ พวกน็อตเบอร์10แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นขันนอกขันในครับ ดูออไดนะครับ มันจะใช้หกเหลี่ยมขันข้างในก็ได้นะครับ หรือว่าแจเบอร์8ขันก็ได้นะครับ เดิมๆครับ ไม่ได้ทำสีนะครับ รอเขามาสั่งอีกทีแล้วค่อยทำให้เขา นี่ก็คือเบอร์12ครับ ดูโอไดเป็นยังไง ขันนอกขันในเป็นยังไง นี่นะครับ เดี๋ยว นี่เลย เห็นได้ชัดใช่ไหมครับ ซ้ายนี่จะขันในก็ได้นะครับ ขันนอกก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะครับ หัวเจาะเหมือนกัน เอาไว้ รัดลวดกันมันหลุดนะครับ นี่คือแบบที่ทำสีแล้วนะครับ สีม่วง สีน้ำเงิน สีฟ้าก็ได้ครับ เขียวก็ได้ เหลืองก็ได้ ทอง ก็ ไม่มีอะไรมากครับ สนใจคอมเมนต์ไปเลยครับ เดี๋ยวติดต่อไป